ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ช่างกองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดเลเซอร์ ช่างกองแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับผมช่างก้องครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการตัดเลเซอร์เลยครับ
ครับผม เอาช่างกองลุย เอาช่างยิ้มหน่อย ตัดจะได้สวยๆ
ครับผม
เพื่อนๆมีงานสั่งตัดมาได้เลยนะครับ มีงานสั่งตัดมาได้เลยนะครับ จะต้องตัดแล้วบอกยกแผ่นให้ดูกันแต่ว่าเป็นตรงไหน เพื่อนๆวาดแบบไม่เป็นหรือให้ตัดงานตัวไหนไม่ว่าจะเป็นงานตกแต่งรถยนต์ งานฉลุ งานตัดป้าย ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลสทุกอย่าง ทำได้หมดเลยนะครับ ที่ผมทำไม่ได้อยู่อย่างเดียวคือ ยานอวกาศ ตอนนี้อยากจะทำยานอวกาศครับ ทักมาได้เลยนะครับ คือตอนนี้อยากทำยานอวกาศแต่ไม่มีใครจ้าง เพื่อนๆทักมาได้เลย เอาเกือบเสร็จแล้วครับผม ที่เห็นนี่เป็นแผ่นสเตนเลสเจาะรูนะครับ เอากล้องยกโชว์หน่อย ยกโชว์เพื่อนๆหน่อย
แป๊บเดียวครับผม เสร็จแล้วนะครับ
อ้าวเสร็จแล้ว
ครับเสร็จแล้วครับจะเป็นแบบนี้ครับ
เสร็จแล้วครับโอเคงาน